มาและเรามาต่อกันที่ ลงแรงเหมือนเดิม เราจะไป diamond ได้หรือเปล่านะ เราจะไป diamond ได้หรือเปล่านะ เราขึ้นขึ้นลงลงอยู่กับ ดาวอันเนี้ยหลายรอบแล้วอะ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะอะ เราแบบขึ้นขึ้นลงลงอะ เล่นมังกร เราจะเล่นยอนเราเย็น เย้ เย้เราได้เย็นมังกร เราจะเย็นเย็นมังกร เราจะเย็นเย็นมังกร เย็นเย็นเลยวะ แจะ เย็นเย็น เอ้ย เราจะเล่น เล่น เลนมังกร โอเค เราจะเย็นเย็นมังกร เราจะเล่นเย็น เอ้ย อุปลิ้นเปี้ย แผะคายลิ้นที เย้ เราได้เล่นแวนสมใจแบบไม่ต้องไปแย่งกับใครละ ตานี้ดีใจฉุดๆ อันนี้มันตัวอะไรอะ เนี่ยตัวเนี้ยสตรัทเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ ตัวใหม่แน่เลย ตอนนี้ไม่มีตัวใหม่ที่ถูกใจเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไรดี มีใครแนะนำได้นะคะ ตัวใหม่ carry mage carry mage ป่า อะไรเงี้ย ตัวไหนที่แบบน่าสนใจ แต่ว่าดูแล้วยังไม่ค่อยมีตัวไหนแบบถูกชะตาก็เลยไม่ซื้อ ไม่ค่อยแบบชอบซื้อตัวละคร เยอะๆ ชอบซื้อแค่เฉพาะตัวที่ถูกใจ ใช่ ไม่รู้เป็นอะไรอะ ไม่รู้ว่าแบบ คือไม่รู้จะซื้อมาเก็บทำไม คือซื้อมาก็ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ซื้ออะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
เย้ เราได้เล่นยอนสมใจนะคะ เราจะไป ตอนนี้เราจะชนะแบบชิวๆ ตอนนี้ ทีมนี้สมดุล ทีมนี้สมดุล เราจะชนะแบบชิวๆนี่ เราจะไป แบบ carry ชิวๆหล่อๆ เอามังกรได้เลยไหมนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ยอย่าทำเพื่อนเรา โอ้ อย่าทำเพื่อนเราดิ
ถอย ถอย
เราไม่ชอบลุงทองเลยอะเราไม่ชอบลุงทองเลย ไม่ชอบอะไม่ชอบลุงทองเลยอะ
ถอย ถอย เลนมังกรระวังด้วยเลนมังกรระวังด้วย
โอ้มาเยอะมาก มาเยอะมาก มาเยอะมาก ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า นี่
โจมตี
เราเจอเหยื่อแล้ว เหยื่ออยู่ในป่า ไปไหนไม่รู้น่าจะกลับบ้านไปแล้วล่ะ เฮ้ยเราขอกลับก่อนได้ปะ เราไม่มีมานา โอเค มานามาละ ตอนนี้ยังตีไม่แรงเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เรายังตีไม่แรงเลยเพื่อนๆ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
แล้วไม่มีใครไปกันเลนกลางเลยเหรอ เอ๊ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอยไหม คุณไม่กลับบ้านเหรอ ไม่มี ไม่มี ไม่มีมานา
ป้อมเลนดักของเรา
ไม่มีมานา โอ้ยไม่มีมานา มานาก็ยังไม่มีตีก็ยังไม่แรง โอ้ย
ถอยแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มานาก็ไม่มีตีก็ไม่แรง มานาหมด โอเคมาละ
กำลังโจมตี skill
<laughs> ทันใจมากอะ
ยังไม่พร้อม
เอ้าแล้วไม่มาช่วย ไม่มาช่วยกันเลยอะเพื่อน เอ้า อะไรเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเรา
โอ้โห ถึก ถึกเกิน โอ้ ถึกเกิน คุณก็ โอ้โห กว่าจะตาย ถึกอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ได้ไอ้นี่ด้วยอะ support ได้ support ด้วยนะคะเมื่อกี้ โดนไปทีนึงอยู่ โอ้ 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 เกือบตาย กลับบ้านเลย แรงมาก
รวมตัว รวมตัว
โดน skill ป่า แรงมาก คือแบบ โอ้โห
ถอย ถอย
เฮ้ย เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อือหือ
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เอาดิ สองตัวเลย สวย โอ้ย ทำดีมาก ทำดีมาก คิแน็ก นายมันหล่อเท่ สุดยอดมาก นายแก้แค้นให้เราทำดีมาก เราโดนลุมอะเมื่อกี้เนี้ย เราโดนลุม 2 ลุม 1เลยเมื่อกี้เนี้ย
Your team has destroyed a tower.
เหมือนป้อมจะแตกแล้วนะคะ ป้อมล่าง โดน assassin เราตีให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย มังกรยังไม่เกิด เอ้ย ตายบ่เอ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ โดนอยู่
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
Your tower has been
โจมตี
วาย
destroyed.
วาย ไม่โดน เอาวาย ไม่โดน อายสแต็กไม่ครบเหรอจ๊ะ
An ally has been defeated.
อุ๊ย
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ ระวังพุ่มไม้
Onslaught.
สวย
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. Bloodbath.
<coughs> ฟาร์มอยู่ไหนอะอ๋อ ขอฟาร์มหน่อย ขอฟาร์มหน่อย รู้สึกว่าอยากยิงให้มันเร็วๆขึ้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถูกโจมตี
Dominating. Dominating. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Bloodbath. Bloodbath.
ซุ่มดิ มันจะมาไหม ไม่มาหรอก
รวมตัว รวมตัว
มาเอาอันนี้ดีกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อมกำลังไป กำลังไป
Dominating. Double kill. Shut down. Shut down.
ทำดีมากเพื่อน
Your team has destroyed a tower. Legendary. Legendary.
Dark Slayer has been defeated.
ขอเคลียร์เลนก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบ
ออกมาแล้วเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
ขอเคลียร์เลนก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบนะ อุ๊ย อยากยิงแรงขึ้น พี่เน็กเราขอ2ตัว โอเคไหม พี่เน็กเราขอ2ตัว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ไปไหนแล้ววะ งงไปหมดละ
Team has destroyed a tower. Triple kill.
บางทีก็ <laughs> รู้สึกเหมือนลูกตา รู้สึกเหมือนลูกตาจะแยกออกแบบ จะแยกออกจากกันแล้วอะ <laughs> คือมองแบบ มองไม่ทันอะ มองไม่ทันจะเอาตัวไหนก่อนดีวะ งงไปหมด รู้สึกเหมือนลูกตาจะแยกออกจากกันอะ แบบบางทีก็ดูไม่ทันอะ เอ้า แล้วยิงไปทางนั้นเฉย อะไรวะ โอ้โห
Enemy double kill. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Enemy has been defeated. Double kill.
รอด้วย รอด้วย
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเพื่อนรอด้วย เพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนรอด้วย อย่าเพิ่งตีนะ รอเราด้วยนะ
Your team has destroyed a tower. Team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรูเลย
Ultimate. Ultimate. Shut down. Double kill. Double kill. An enemy has been
ผมมาแล้ว
Enemy double kill.
Nice assisting. Nice assisting.
ระวังดาวตก
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Double kill.
ผมมาแล้ว
ถอย
ถอยก็ได้ อ้าว ผมไม่ได้ตีนะไม่ได้ตีนะเราไม่ได้ตีนะเราไม่ได้ตีนะ เราไม่ได้ตีนะ มันแตกเอง มันแตกเองนะเพื่อนๆเราไม่ได้ตีนะอย่าโกรธเรานะ เราก็อยากจะจบพร้อมเพื่อนๆเหมือนกัน ฮิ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  เย้แพลตินัมขึ้นมาแล้วเย้โอเค